ดูมันอยู่เฮียวิ่งโคตรไวเลยดูดิดูดิดูดิ เฮีย ยังกับรถเลยเฮียเราเหมือนลอยไปเลยอะ <laughs> วิ่งไม่มีสะดุดอะไรเลยเห็นปะ
คำเตือน วง safe zone
จะพีคกว่าแล้วถ้าเป็นตีพีเดย์เลย
ดูมันยิงหัวดิเป็นพันเลยดูดิดูดิ เป้าด้วยเฮีย
ก็ว่าอยู่มันใส่ผม
กูว่าอยู่เฮียแปลกๆ
แป๊บเดียวอะ เออเมื่อกี้ผมมันอยู่ข้างล่างอะแป๊บเดียวมันอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
เออก็ว่าไอ้เฮียมันมามันมาแป๊บเดียวเองวะทำไมมันอยู่นั่นไง เอฟ พี เอฟ พี มึง มึง
ฝีมือชัวร์
เปล่าเฮียยิงไม่มีกระสุนไม่ต้อง
อาจจะเป็น
reload เลยอ่ะ
อาจจะเป็นบีฮอปแบบใหม่ไงพี่
ยิงไม่ต้อง reload เลยอ่ะยิงไม่ต้องโหลดกระสุนเลยอ่ะดูมันยิงดิไม่มีหมดอ่ะ ยิงกระสุนไม่ต้อง reload กระสุนไม่หมดด้วย
บีฮอป reload กระสุน
ดูดิดูดูดูไอ้นี่หน่อย ส่วนอยู่ในลำเพลิงมันสูตรอ่ะแต่มันยิงได้อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เมาเมา เจอโปรก็ให้ ร้อย
อี
เห็นแล้วเห็นแล้วโดนแล้ว มึงจะฟาร์มอีกเหรอไอ้เหี้ย โอ้มึงเกินไปเปล่าวะ มึงยังฟาร์มอีกเหรอ ไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้ง มึงถือปืนพกมึงก็ชนะแล้วเนี่ย แม่งโคตรโกงเลย ออกดีกว่าดูภาษา
โปรแบบโจ่งแจ้งเกิน
โอ้ยไปดูพีเดดิที่มันเล่นกันเมื่อวานพวก stream เกมมันก็จะ วิ่งไล่กดทั้ง map อ่ะ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ไอโผล่มาโดนอ่ะ มันต้องไปปั๊มเกาะกันอยู่นอกวงที่ดูพวก stream เกินไปปะล่ะ กลัวที่แบบว่ามันไม่อยากลบเยอะ ต้องไปปั๊มเกาะกันอยู่ข้างนอก อย่าไปดูมันเลย มันก็ได้แค่นั้นแหละเฮียฝีมือมึงเล่นจริงๆมึงได้หรือเปล่า ก็กากอยู่ดีนี่แหละ มันก็เล่นกากๆอ่ะมันคงแบบ กากแล้วมันไม่มีวิธีจะเล่นแล้วอ่ะ